ทำไมคนดังๆหรือมหาเศรษฐีเบอร์ใหญ่ๆของโลก ถึงมีแต่คนยิวเยอะจัง ถ้าเดียพูดชื่อของคนต่อไปนี้ คุณต้องเคยได้ยินแน่ๆค่ะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เจ้าของ Facebook ที่เราเล่นกันทุกวัน เซอร์เกย์ บริน คือผู้ก่อตั้ง Google หรือ สตีเวน สปิลเบิร์ก ผู้กำกับหนังฮอลลีวูดระดับตำนาน ซึ่งชื่อที่พูดมานี้ค่ะ ทุกคนเนี่ยมีเชื้อสายยิวทั้งนั้นเลยนะคะ คุณสงสัยไหมคะว่าชาวยิวเนี่ยเขามีเคล็ดลับหรือหลักคำสอนอะไรที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้ลูกหลานของพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวย คลิปนี้เนี่ยเดียได้รวบรวมเอา ห้า หลักคำสอนของชาวยิว ที่ถ้าคุณรู้ค่ะ และนำไปปรับใช้ในการพัฒนาตนเองแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณร่ำรวยขึ้น เข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น หรือแม้แต่การสอนลูกหลานของคุณ คุณผู้ฟังพร้อมที่จะเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาลแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ หลักคำสอนข้อที่หนึ่ง การหาเงินเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์ ชาวยิวค่ะ เขาเชื่อว่าเงินคือพระเจ้า ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกตกใจนะคะ แต่ถ้ามองในมุมที่ว่าเงินเนี่ยมันสามารถใช้แลกทั้งอาหาร ที่อยู่อาศัย และที่สำคัญนะคะก็คือ มันสามารถสร้างการยอมรับในสังคม รวมถึงเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างศักยภาพเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ผู้นำในอนาคต เงินมันเลยจำเป็นต่อการใช้ชีวิตแล้วก็สร้างโอกาสให้พวกเขาเติบโตได้ไงคะ คุณผู้ฟังเชื่อเหมือนชาวยิวไหมคะว่าเงินมันคือพระเจ้าค่ะ หรือว่ามีมุมมองต่อการหาเงินยังไงบ้าง สามารถแชร์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ หลักคำสอนข้อที่สอง การรักษาทรัพย์นั้นสำคัญยิ่งกว่า จากข้อแรกค่ะที่ชาวยิวเขาให้ความสำคัญเรื่องของการหาเงินแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเขายังเชื่อว่าการรักษาทรัพย์นั้นน่ะเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าอีก คุณจะเห็นได้เลยค่ะว่ามหาเศรษฐีชาวยิวหลายคนอย่างมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กหรือว่าเซอร์เกย์ บรินค่ะ เขารวยล้นฟ้าขนาดไหน แต่เขาค่ะก็ยังแต่งตัวกันเรียบๆง่ายๆ ใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ไม่เคยเห็นเขานะคะหิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆ อวดรวยในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ เดียจะบอกว่าความเชื่อนี้ค่ะ มันมีที่มาที่ไปนะคะ คือย้อนกลับไปในอดีตค่ะ คนยิวเนี่ยเขาต้องย้ายถิ่นฐานตลอดเลย ทั้งโดนขับไล่หรือว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยที่โดนกวาดล้างจากชาวเยอรมัน ทำให้เขานะคะมีความรู้สึกว่าจะต้องมีเงินสดติดตัวไว้ตลอดเวลา เพราะเงินสดค่ะมันคือราชาหรือที่เรียกว่า cash is king ค่ะ การมีเงินสดนี่แหละที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีแต้มต่อในหลายๆเรื่องนะคะ แล้วเขาก็ยังสอนกันมาอีกนะคะว่าถ้าเอาเงินเนี่ยไปลงทุนทำธุรกิจแล้วมันไม่ค่อยงอกเงย ก็เอาเงินไปฝากธนาคารกินดอกเบี้ยดีกว่า นี่แหละค่ะทำให้คนยิวเนี่ยมีนิสัยรักการออมมาตั้งแต่เด็กๆ เหมือนคำคมนักธุรกิจค่ะที่ว่าเงินหนึ่งล้านค่ะเริ่มต้นจากหนึ่งบาท ไม่ใช่แค่เงินสดนะคะ ในคัมภีร์เตาหมุดของชาวยิวค่ะ ยังบอกให้รักษาทรัพย์สมบัติค่ะในรูปแบบอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะ เขาเลยชอบการค้าขายอสังหาหรือเครื่องประดับแพงๆอย่างเพชรทองคำอัญมณีค่ะ เพราะของพวกนี้เนี่ยมันแปลงเป็นเงินสดได้ง่ายค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คุณมีวิธีเก็บออมหรือว่าดูแลทรัพย์สินของตัวเองยังไงบ้าง ลองแชร์แล้วก็คอมเมนต์มากันหน่อยนะคะว่าทำยังไงกันบ้าง หลักคำสอนข้อที่สาม เน้นสร้างกำไรจากการขายของน้อยชิ้น ข้อนี้ค่ะเป็นเคล็ดลับที่แบบเด็ดมากๆเลยนะคะ คนยิวเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อในการขายของแบบเยอะๆ เน้นจำนวนเหมือนคนจีนนะคะ แต่ว่าเขากลับเชื่อในการขายของแค่ไม่กี่ชิ้นค่ะ แต่ว่ามันได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ คือเขาเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่ลูกค้าคุณภาพ ลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงๆ อย่างเช่น คนรวย เศรษฐี หรือว่าผู้หญิงที่มีคลาส เพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีเงินเยอะค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะจ่ายเพื่อตอบสนองความต้องการหรือว่าอารมณ์ของตัวเอง มากกว่าแค่เรื่องของปัจจัยสี่พื้นฐาน แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคนยิวเนี่ยเขาจะมองว่าผู้หญิงนี่แหละคือแม่บ้าน คือคนที่เก็บเงินค่ะ ส่วนผู้ชายเนี่ยเป็นคนหาเงินเข้ามา และเอามาให้ผู้หญิงเก็บนะคะ หรือว่าบริหารจัดการเงินอีกที หลักคำสอนข้อที่สี่ ชาวยิวชอบตัวเลขเป็นชีวิตจิตใจ ข้อนี้เนี่ยเดียได้ยินก็รู้สึกว่าแปลกดีค่ะ คนยิวนะคะ เวลาว่างๆเนี่ยที่เขาเข้าโบสถ์อ่ะ เขาก็จะมักคุยกันเรื่องการค้าขาย เรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่ค่ะ ถ้าคนปกติทั่วไปเนี่ย เวลาเจอหน้ากันก็จะถามประมาณว่า เออ วันนี้ร้อนไหม อากาศเป็นไงบ้าง แต่คนยิวค่ะ เขาก็จะถามกันว่า วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ คือว่าเขาคิดเขานับ มีตัวเลขอยู่ในหัวแบบทุกๆกระบวนการของเขาเลยค่ะ และตัวเลขที่ชาวยิวนะคะนิยมใช้ก็คืออัตราส่วน เจ็ดสิบแปดต่อยี่สิบสอง ค่ะ นี่คืออัตราส่วนต่างๆของการค้าขายที่สอนกันมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ คือถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าร้อยชิ้นเนี่ย มันก็จะมีสินค้าที่ขายดีมากๆอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบสอง ชนิดเท่านั้น ส่วนอีก เจ็ดสิบแปด ชนิดที่เหลือค่ะ มันก็จะแบบขายได้เรื่อยๆ โดยที่แบบไม่ค่อยโดดเด่นอะไร หรือพูดง่ายๆค่ะ ก็คือสินค้า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละที่มันขายดี แล้วก็อาจจะทำให้เกิดกำไรให้ร้านค้ามากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ฟังดูคุ้นๆไหมคะกับหลักการนี้ ที่เดียเคยพูดไปถึงในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือ ก็คือกฎ แปดสิบยี่สิบ หรือว่าหลักการพาเรโตค่ะ ถ้าใครค่ะยังไม่ได้ฟังนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปฟังได้นะคะ เดียทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วค่ะ ซึ่งหลักการทั้งสองนี้ค่ะ มันสอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าอัตราส่วนที่น้อยกว่าเนี่ย มักให้ผลที่เป็นอีกด้านที่มากกว่า ซึ่งมันแปลว่าหลักการนี้ค่ะ มันสามารถใช้ได้จริงๆกับทุกๆเรื่อง หลักคำสอนข้อที่ห้า ใช้สมองมากกว่าแรงกาย ชาวยิวค่ะได้รับการยอมรับเรื่องของสติปัญญาเป็นเลิศเลยนะคะ เขาได้ถูกสอนกันมาว่าจะต้องใช้สมองความคิดแล้วก็ปัญญาเนี่ยในการหาเงิน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาเชื่อว่าเวลาทุกวินาทีที่ผ่านไปเนี่ยมันมีค่ามาก ที่มันไม่สามารถย้อนกลับมาแล้วเนี่ย เขาเลยต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเวลาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ชาวยิวค่ะ เขาคิดว่าเวลาไม่ฟรีค่ะ ทุกวินาทีที่ผ่านไปเนี่ยมันมีต้นทุนของมันนะคะ นั่นคือค่าเสียเวลา แล้วถ้าเราเห็นคุณค่าของเวลาแล้ว เราก็ต้องเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เรากำลังทำด้วย คือถ้าเกิดเราใช้เวลาทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้มาคิดให้มันดีๆเนี่ย แล้วไปผิดทาง หรือทำแบบขอไปทีเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการปล่อยเวลาให้เสียเปล่าเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ในการลงทุนทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจแล้วก็แรงสมองเนี่ย ต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญ คุณต้องคิดตลอดค่ะว่าแรงสมองที่คุณใช้ไปเนี่ย มันสร้างกำไรกลับมาคุ้มกับเวลาที่เสียไปไหม เพราะการเอาแรงไปแลกเงินอย่างเดียวค่ะ มันไม่คุ้มค่า แรงกายของเราทุกคนค่ะ มันมีขีดจำกัด มันก็ทำให้เงินที่เราหาได้เนี่ยถูกจำกัดไปด้วยไงคะ เดียขอแถมเพิ่มอีกหนึ่งข้อละกันค่ะ เป็นหลักคำสอนข้อที่หก ก็คือชาวยิวค่ะ ไม่นิยมทิ้งสมบัติไว้ให้ลูกหลาน แต่ทิ้งหลักคำสอน ความคิด ในข้อนี้ค่ะ ชาวยิวอ่ะเขาไม่ทิ้งสมบัติกองโตไว้ให้ลูกหลานนะคะ แต่สิ่งที่เขาเลือกทิ้งไว้ก็คือหลักคำสอน แนวคิดต่างๆ ในการทำธุรกิจแล้วก็การสร้างอาชีพค่ะ คือเขามองว่าการเอาแรงงานเนี่ย ไปเสียเวลาเพื่อหาเงินเนี่ย มันเป็นการกระทำที่โง่มากๆ เพราะแรงงานกับเวลาค่ะ มันมีจำกัด เราควรเอาแรงไปบริหารคนเพื่อให้เกิดเงินกลับมาละค่ะ ประโยคที่ชาวยิวใช้สอนลูกกันจริงๆนะคะ ก็คือ ทรัพย์สมบัติอย่างเดียวที่พ่อแม่ให้ลูกได้คือสติปัญญา เวลาที่คนอื่นบอกว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ลูกจะต้องคิดให้ได้ว่าทำยังไงก็ได้ให้มันมากกว่าสอง เดียขอยกตัวอย่างนะคะ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ค่ะ รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาบูรณะอนุสาวรีย์เทพีสันติภาพเสร็จ แล้วก็มีขยะกองเบ้อเร่อเลย ทั้งน็อต ทองแดง เศษไม้ เศษฝุ่นเต็มไปหมด ไม่มีใครค่ะ อยากที่จะประมูลเอาของเหล่านี้ไปรีไซเคิลหรอกค่ะ เพราะเงินที่ได้เนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับการจัดการ แต่ว่าค่ะ มีเด็กหนุ่มชาวยิวคนหนึ่งที่กำลังมองหาช่องทางธุรกิจต่างประเทศ พอเขารู้ข่าวนี้ค่ะ เขารีบมาประมูลกับรัฐบาลเลย พอเซ็นสัญญาเสร็จเนี่ย เขาก็รวบรวมคนมาช่วยเก็บกวาด แยกขยะเป็นหมวดหมู่ แล้วเอาไปทำอะไรบ้าง คุณผู้ฟังรู้ไหมคะ เขาเอาทองแดงค่ะไปหลอม ทำเป็นรูปจำลองอนุสาวรีย์เทพีสันติภาพขนาดเล็กค่ะ พวกเศษไม้ค่ะ ทำเป็นฐานอนุสาวรีย์ เศษทองแดงกับอลูมิเนียมค่ะ เอาไปทำเป็นกุญแจจัตุรัสไทม์สแควร์ ส่วนฝุ่นละอองนะคะ ที่ส่องประกายระยิบระยับค่ะ เขาก็เอาไปขายให้กับร้านดอกไม้ ขยะกองโตพวกนี้ค่ะ ถูกนำไปขายในราคาที่สูงกว่าเดิมหลายเท่าเลยค่ะ แถมยังไม่พอกับความต้องการของนักท่องเที่ยวซะอีก ทำไมของพวกนี้มันถึงขายได้ คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะ ส่วนตัวเดียคิดว่านะคะ เพราะว่าเศษขยะพวกนี้มันมาจาก อนุสาวรีย์ของเทพีสันติภาพจริงๆนะคะ มันก็เลยมีสตอรี่เรื่องราวอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เขาก็เลยเอาพวกเรื่องเหล่านี้ เอาสตอรี่เหล่านี้ไปขายในสินค้าของเขา มันเลยทำให้สินค้าของเขาขายดี มันไม่ใช่แค่ของที่ระลึกทั่วไปที่เอาวัสดุจากของใหม่อะไรอย่างเงี้ยมาทำไงคะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ มันก็เลยทำให้เขาขายดี ทีนี้มาต่อค่ะ แค่ไม่ถึงสามเดือนค่ะ หนุ่มคนนี้เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าให้ขยะกองโตของเขาได้สูงถึง สามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า ร้อยล้านบาททีเดียว ซึ่งมากกว่าราคาของทองแดงปกติถึง หนึ่งหมื่น เท่า นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงหลักคิดของชาวยิวที่สอนกันมาตั้งแต่รุ่นลูก ก็คือการสร้างมูลค่าจากสิ่งธรรมดาด้วยปัญญาที่ไม่เหมือนใคร เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังกับ หก เคล็ดลับของชาวยิวที่ทำให้ลูกหลานของพวกเขาเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีกันมาหลายรุ่น เดียเชื่อว่าค่ะ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณน่าจะได้ข้อคิดเยอะแยะเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ก็คือการมองโลกที่แตกต่างของชาวยิวค่ะ วันนี้คุณได้เรียนรู้มากกว่าคนอื่นแล้วนะคะ อันไหนที่คิดว่าดี อันไหนที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิต แล้วก็การทำธุรกิจของคุณเนี่ย เดียคิดว่าคุณสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ เดียอยากฝากหนึ่งประโยคที่ได้เรียนรู้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ นั่นก็คือการที่เราค่ะจะกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับโลก มีศักยภาพเหมือนคนยิวได้เนี่ย มันต้องเริ่มจากการเรียนรู้ค่ะ เริ่มจากการรู้จักหาทรัพย์แบบฉลาดฉลาด แล้วก็รักษามันไว้ รวมถึงการสะสมทรัพย์ค่ะ ด้วยแนวคิดที่ว่าจงใช้สมองให้มากกว่าแรงกาย และทุกวินาทีที่เดินผ่านไปมีมูลค่า เวลาของเราค่ะ น้อยลงเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเราค่ะจะไม่ได้ควักเงินจ่ายออกไปสักบาทค่ะ แต่ว่ามันเหมือนค่ะ เรากำลังจ่ายค่าอายุของเราไปอยู่ในทุกๆวินาทีเลยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ค่ะ ช่วยกดติดตามช่องนี้ กดไลค์ แล้วก็ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ